ต้าเจียหาวก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สี่ ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราซื้อก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องหนีหมางมานะครับ อยู่ในอันนี้สีดำๆเลยแป๊บนึงนะ อยู่ในสีดำๆนี้ในกรอบสีดำๆหนีหมางมานี่นะครับหนีหมางมาแปลว่าคุณยุ่งไหม คุณงานยุ่งไหมนะครับเราจะเขียนให้ดูในหัวข้อนี้นี่ใส่ปีนให้เขาหน่อยนี่หมางมาแปลว่าคุณงานยุ่งไหมนะครับ ต่อไปก่อนที่จะเข้าบทเรียนเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะครับ โอเคคำแรกในที่นี้คำว่าหมางคำนี้คำว่าหมางหมางออกเสียงว่าหมางแปลว่างานยุ่งหรือแปลว่ายุ่งก็ได้นะครับต่อไปคำที่สองคำว่ามานี่คำว่ามามาแปลว่าไหมหรือนะครับหมางมาหมางมาแปลว่ายุ่งไหมงานยุ่งไหมงานยุ่งไหมอะไรก็ได้นะครับต่อไปคำที่สามคำว่าเหินคำที่สามคือคำว่าเหินเหินแปลว่ามากยกตัวอย่างเช่นคำว่าเหินหมางเราจะโยงให้ดูเหินกับหมางเหินวางไว้ข้างหน้าหมางนะครับเหินหมางแปลว่ายุ่งมากนะครับต่อไปคำที่สี่คำว่าป้าป่าป้าป่าป้าป่าทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะครับป้าป่าแปลว่าพ่อคำที่ห้าคำว่ามามาอันนี้มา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 แปลว่าแม่นะครับโอเคถ้าเราจะตั้งเป็นคำถามในภาษาจีนในคำถามนี้เราจะถามพ่อว่าพ่อยุ่งไหมเป็นภาษาจีนถามว่าป้าป้าหมางมาป้าป้าหมางมาแปลว่าพ่อยุ่งไหมใช่ไหมเวลาพ่อตอบกลับกับเรามาอย่างนี้พ่อจะตอบว่าวอเฮินหมางวอเฮินหมางฉันยุ่งมากนะครับต่อไปคำที่หก นี่คำที่หกคำว่าทา ทา ทาแปลว่าเขา เขาผู้ชายนะครับ เขาผู้ชาย นี่เขียนอย่างนี้ ทา เขาผู้ชาย มีอีกทางหนึ่งนะครับ แปลว่า ทาเหมือนกัน ออกเสียงว่าทา ทา ทา แปลว่า เขาผู้หญิง หล่อนหรือเธอนะครับ ต่อไป คำที่แปด เดี๋ยวเราซื้อขอขยายก่อน คำที่แปด คำว่า ชาเมิน ชาเมิน เห็นไหม ได้สังเกตตัวนี้ กับตัวนี้ เหมือนกัน ทาเมิน แน่นอนมันต้องเป็นเขาแน่นอน เขาอะไร เอาเรามาดูกัน ทาเมิน เอาแยกออกมาอีก ทาเมิน แปลว่าพวกเขา พวกเขาที่เป็นผู้ชายใช่ไหม ถ้าทาเมิน ใส่ตัวนี้ลงไป ก็เป็นเขาผู้หญิง แต่ในนี้ข้อแปด ทาเมิน แปลว่าเขาผู้ชาย พวกเขาผู้ชาย นะครับ ต่อไปมีทาเมินก็ต้องมี หนีเมิน หนีเมินแปลว่า พวกคุณ เห็นไหม เห็นคำว่าหนี หนีในที่นี้แปลว่าคุณ หนีเมิน แปลว่าพวกคุณ ทาเมิน พวกเขา โอเคครับ ดูหน้าต่อไปกันเลย อันนี้ข้อที่สิบกันละกัน เราซื้อขยายให้ดูหน่อย ข้อที่สิบ ข้อนี้คำว่าโต โต โตแปลว่าทั้งหมด ล้วนแต่ทั้งนั้นอะไรเงี้ย เช่นเราจะแต่งประโยคให้ดูอย่างเช่นคำว่า นีเมินโต เอาคำว่าทาเมินดีกว่า ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับนักเรียน ทาเมินโต นี่ทาเมินโตแปลว่าพวกเขาทั้งหมดนะ พวกเขาทั้งหมดอะไรอย่างนี้ โอเคเราซื้อลบก่อน จะได้ไม่เกะกะเรานะครับ สิบเอ็ดไปคำที่สิบเอ็ดคำว่า เน เนในที่นี้แปลว่าล่ะ ไม่ใช่คำว่าหนีเนอะ นี่เราซื้อเขียนผิดให้ดูกันแล้วกันหนีเนอะ นี่นะแปลว่าคุณล่ะ อืม ทาเนอะเขาล่ะ โอเคนะ ต่อไปคำที่สิบสองคำว่าหนาน ตัวนี้หนาน หนานแปลว่ายากเฮินหนาน ยากมากนะครับ โตหนานทั้งหมดยากล้วนแล้วแต่ยากอะไรเงี้ย โตหนานยากมากพวกเหิน ต่อไปตงตงแปลว่าเข้าใจตงมาเข้าใจไหมนะ อันนี้ตงสขีดให้ดูก่อนคำที่สามคำว่าตงตงแปลว่าเข้าใจสิบสี่สิบสี่คือเล่ยเล่ยเล่ยแปลว่าเหนื่อยนะครับสิบห้าคำว่าฮั่นจื้อฮั่นจื้อฮั่นจื้อแปลว่า อักษรจีนนะครับฮั่นจื้ออักษรจีน ตัวอักษรจีนฮั่นจื้อฮั่นจื้อเหินหนานเราซื้อเขียนให้ดูอีกทีหนึ่ง很难ใช่ไหมนี่เราเขียนพินให้ก่อน นี่ฮั่นจื้อ很难แปลว่าภาษาจีน ตัวอักษรจีน ยากมากนะครับ ต่อไปอันนี้เลขนี้นักเรียนทุกคนต้องรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมซานซานแปลว่าสามอืมซานแปลว่าสามนี่ข้อที่สิบหกซานแปลว่าสามต่อไปซื่อสิบเจ็ดซื่อซื่อแปลว่าสี่นะครับ โอเคสมาดูหน้าต่อไปกันเลยก็แล้วกันนะครับ อันนี้บทเรียนเรารู้จักคำศัพท์มาหมดแล้ว บทเรียนในที่นี้ เราซื้อขอขยายก่อนนะครับมาขยายไม่ค่อยได้เลย อ้าว เรามาดูอูอูไช่อูไช่ก็คืออุทัยนะครับ กับหมาลี่คุยกันอ้าวอูไช่ทักทายหมาลี่ว่า นี่ประโยคนี้你好吗你好吗แปลว่า คุณสบายดีไหม ใช่ไหมครับ你好吗ถ้าเราลบคำว่ามาออกไปอ้าวลองลบซื้อกากบาทออกไป你好เฉยๆแปลว่าสวัสดี อันนี้เติมคำว่ามาเข้าไป你好吗แปลว่าคุณสบายดีไหม ใช่ไหม โอเค หมาลี่ตอบไปว่า 很好 มารีตอบไปว่า很好很好แปลว่าสบายดีมาก很好สบายดีมาก很แปลว่ามาก好แปลว่าสบายดีนะครับ ต่อไป เราซื้อมาขยายให้ดูอีก อ้าวเราซื้อจะไม่ขีดนะครับ อันนี้อูใช่อูใช่ตอบกลับไปถามกลับไปว่า你爸爸妈妈好吗你爸爸妈妈好吗อันนี้เขาถามเราไปแล้ว ต่อไปเขาถามว่า你爸爸แปลว่าพ่อของคุณ มามาแม่ของคุณ好吗สบายดีไหมใช่ไหมครับ โอเค你爸爸妈妈好吗แปลว่าคุณพ่อคุณแม่คุณสบายดีไหม ต่อไปมาลี่ตอบกลับไปว่า他们都很好เห็นไหมครับ เมื่อมีสองคนเขาต้องใช้คำว่าโต เพราะว่าล้วนแล้วหรือว่าทั้งหมดสบายดี他们都很好พวกเขาทั้งหมดสบายดี ต่อไปอูใช่ตอบกับว่า ถามกับถามอีกว่า你忙吗เอออีอูไทยนี่ถามเยอะจังเลยเนาะ你忙吗คุณยุ่งไหมเออคุณยุ่งไหมนี่คุณหมางยุ่งมาไหม ตรงตัวเลยเหมือนภาษาไทยนะครับ ต่อไปมาลี่ตอบไปว่า ปู้หมาง ปู้หมาง ไม่ยุ่ง ไม่ยุ่งหรอกเออถามกลับต่ออีกว่า你呢คุณล่ะ你呢คุณล่ะ เออ ไม่ยุ่งหรอกคุณล่ะ อุทัยตอบกลับไปว่า很忙很忙แปลว่า ยุ่งมากนะครับ นี่很忙ยุ่งมาก อืมหมดยังเอ่ยน่าจะหมดแล้วในวันนี้นะครับ ก็วันที่เราเรียนไปวันนี้ก็คือ你忙吗นะครับ วันนี้การบ้านก็ให้นักเรียนไป เขียนคำศัพท์นะครับ แล้วก็ฝึกออกเสียงบทสนทนานะครับ โอเคครับ